สวัสดีครับคุณผู้ฟัง ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Tech Industry คุยทุกเรื่องเทคโนโลยีและอุตสาหกรรมแห่งอนาคต กับผมธนชิตครับ และผมยศพัฒน์ครับผม สัปดาห์ที่แล้วเราคุยกันเรื่องพลังงานทางเลือกอย่างไฮโดรเจนไปทำเอาผมกลับไปคิดเลยนะครับคุณธนชิต ว่านอกจากพลังงานแล้ว ในอีกสัก ยี่สิบถึงสามสิบ ปีข้างหน้า โลกเราจะมีอุตสาหกรรมอะไรใหม่ๆ เกิดขึ้นอีกบ้าง เป็นคำถามที่ผมคิดอยู่ทุกวันเลยครับคุณยศพัฒน์เราจะทำงานอะไรกัน บริษัทที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกจะทำธุรกิจเกี่ยวกับอะไร มันคงไม่ใช่แค่การผลิตรถยนต์ หรือขายของออนไลน์เหมือนทุกวันนี้แน่ ๆ ใช่เลยครับ ซึ่งถ้าจะมองภาพรวมนะครับ ผมคิดว่าหัวใจ หรือเส้นเลือดใหญ่ที่จะหล่อเลี้ยงอุตสาหกรรมยุคใหม่ แทบทุกแขนงเลยก็คือ ปัญญาประดิษฐ์หรือ เอ ไอ ครับ เอ ไอ จะไม่ได้เป็นแค่อุตสาหกรรมหนึ่ง แต่จะเป็นเหมือนไฟฟ้าในยุคปฏิวัติอุตสาหกรรมครั้งก่อน คือมันจะแทรกซึม และเป็นพื้นฐานให้กับทุกอย่างเลยครับ น่าสนใจมาก หมายความว่าแทนที่เราจะพูดถึงบริษัท เอ ไอ เราจะพูดถึงบริษัทสุขภาพที่ขับเคลื่อนด้วย เอ ไอ บริษัทเกษตรกรรมที่ขับเคลื่อนด้วย เอ ไอ แบบนั้นหรือเปล่าครับ ถูกต้องเป๊ะเลยครับ และนั่นก็จุดเริ่มต้นของอุตสาหกรรมแรกที่เราจะคุยกันวันนี้คือ อุตสาหกรรมการแพทย์และเทคโนโลยีชีวภาพหรือ Biotechnology and Personalized Healthcare ครับ โอ้โห แค่ชื่อก็ล้ำแล้ว มันคืออะไรครับคุณยศพัฒน์คือการที่เราจะมีคุณหมอเป็นหุ่นยนต์เหรอครับ กับอาจจะเป็นส่วนหนึ่งครับ แต่แก่นของมันลึกกว่านั้น ลองจินตนาการว่าในอนาคต การตรวจสุขภาพประจำปีของเราไม่ใช่แค่เจาะเลือดวัดน้ำตาล แต่เป็นการถอดรหัสพันธุกรรม หรือ ดี เอ็น เอ ทั้งหมดของเรา เพื่อดูพิมพ์เขียวของชีวิต แล้ว เอ ไอ จะวิเคราะห์ข้อมูลมหาศาลนี้ เพื่อบอกว่าเรามีความเสี่ยงจะป่วยเป็นโรคอะไรในอนาคต และเราควรจะกินอาหาร หรือใช้ยาแบบไหนที่ออกแบบมาเพื่อร่างกายของเราคนเดียวเท่านั้น นี่คือสิ่งที่เรียกว่าการแพทย์แม่นยำหรือ precision medicine ครับ สุดยอด เหมือนมีคู่มือการใช้ชีวิตฉบับส่วนตัวเลยนะเนี่ย แล้วพวกการปลูกถ่ายอวัยวะ หรือว่าการรักษาโรคร้ายแรงล่ะครับ ไปไกลกว่านั้นอีกครับคุณธนชิต เทคโนโลยีอย่างการตัดต่อยีน อาจช่วยให้เรารักษาโรคทางพันธุกรรมได้ตั้งแต่ต้นตอ หรือแม้กระทั่งการเพาะเลี้ยงอวัยวะในห้องแลบเพื่อรอการปลูกถ่ายโดยไม่ต้องรอรับบริจาค มันจะเป็นอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพ และการยืดอายุขัยของมนุษย์โดยตรงเลยครับ ฟังดูน่าทึ่งมาก จากเรื่องสุขภาพมาดูเรื่องปากท้องและเศรษฐกิจสิ่งแวดล้อมบ้างดีกว่า ผมว่านี่ก็น่าจะเป็นเรื่องใหญ่นะครับ แน่นอนครับ อุตสาหกรรมที่ สอง ก็คือ อุตสาหกรรมสีเขียว และเศรษฐกิจหมุนเวียน หรือ Green Tech and Circular Economy ครับ จากที่เราเคยชินกับระบบผลิต ใช้ ทิ้ง หรือ Linear Economy อนาคตจะมุ่งไปสู่การผลิต ใช้แล้ววนกลับมาใช้ใหม่อย่างไม่มีที่สิ้นสุดครับ
หมายถึง
การรีไซเคิลเหรอครับ ใช่ครับ แต่เป็นเวอร์ชันอัปเกรด มันคือการออกแบบผลิตภัณฑ์ตั้งแต่แรก ให้สามารถแยกส่วนและนำกลับมาใช้ใหม่ได้ง่าย การสร้างวัสดุใหม่ๆ ที่ย่อยสลายได้ทางชีวภาพ การเปลี่ยนขยะเป็นพลังงาน หรือเป็นวัตถุดิบมูลค่าสูง หรือที่เรียกว่า waste to value ขยะจะกลายเป็นทองคำเลยทีเดียว รวมถึงเกษตรกรรมแนวดิ่ง หรือ vertical farming การทำฟาร์มในตึกสูงใจกลางเมือง โดยใช้ไฟ แอล อี ดี และควบคุมด้วย เอ ไอ เพื่อผลิตอาหารให้คนเมือง โดยลดการขนส่งและมลพิษครับ โอ้โห เมืองที่สามารถผลิตอาหารได้เอง และไม่มีขยะเหลือทิ้ง เป็นภาพอนาคตที่น่าอยู่มากเลยนะ งั้นขออุตสาหกรรมสุดท้ายที่หลุดโลกไปเลยได้ไหมครับคุณยศพัฒน์เอาแบบไซไฟจ๋าๆเลย ครับ จัดไปครับคุณธนชิต อุตสาหกรรมอวกาศเชิงพาณิชย์หรือ Commercial Space Industry ครับ มาแล้วครับ การท่องอวกาศ เราจะได้ไปเที่ยวพักร้อนที่ดาวอังคารกันแล้วใช่ไหมครับ การท่องเที่ยวอาจจะเป็นเรื่องของมหาเศรษฐีไปอีกพักใหญ่ครับ แต่ธุรกิจอวกาศที่กำลังเติบโตอย่างก้าวกระโดดตอนนี้คือ บริการบนวงโคจรครับ เช่นการปล่อยดาวเทียมอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงที่ครอบคลุมทั่วโลกอย่างที่เราเห็นกันอยู่ การใช้ดาวเทียมสำรวจทรัพยากรบนโลก การทำวิจัยหรือผลิตยาในสภาวะไร้น้ำหนัก ซึ่งให้ผลลัพธ์ที่ดีกว่าบนโลก และในระยะยาวมากๆก็คือ การทำเหมืองบนดาวเคราะห์น้อย หรือ asteroid mining เพื่อหาแร่ธาตุหายากที่บนโลกใกล้จะหมดไปแล้วครับ ฟังดูแต่ละอย่างแล้วทั้ง เอ ไอ Biotech Green Tech Space Tech มันเหมือนโลกกำลังจะเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงเลยนะครับ คุณยศพัฒน์ แล้วแบบนี้ทักษะของคนงานในอนาคตต้องเป็นยังไงล่ะครับ เป็นคำถามปิดท้ายที่ดีที่สุดเลยครับ ในเมื่อ เอ ไอ และหุ่นยนต์จะทำงานซ้ำๆ และงานวิเคราะห์ Data แทนเรา สิ่งที่มนุษย์จะยังมีค่าและเครื่องจักรทำแทนไม่ได้ คือความคิดสร้างสรรค์ การคิดเชิงวิพากษ์ ความฉลาดทางอารมณ์ และการทำงานร่วมกับผู้อื่นครับ อาชีพใหม่ๆ อย่างนักจริยธรรม เอ ไอ นักออกแบบเศรษฐกิจหมุนเวียน หรือวิศวกรซ่อมบำรุงหุ่นยนต์จะกลายเป็นเรื่องปกติครับ สรุปก็คืออนาคตไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิด แต่เต็มไปด้วยโอกาสใหม่ๆ ที่รอให้เราเข้าไปสำรวจและสร้างสรรค์มันขึ้นมานะครับ ถูกต้องเลยครับ โลกกำลังรอนักเขียนและนักแต่งอนาคตอย่างพวกเราทุกคนอยู่ครับ คมจริง ๆ ครับคุณยศพัฒน์สำหรับวันนี้เวลาหมดแล้วครับคุณผู้ฟัง แล้วกลับมาพบกับรายการ Tech Industry กันใหม่ในสัปดาห์หน้า สวัสดีครับ สวัสดีครับ